สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะครับ ไม้เข้าใหม่วันนี้นะครับผมจะเป็นไม้เก่าน่าสะสมสายพันธุ์ดั้งเดิม ไม้หายากนะครับผมราคาสบายกระเป๋านะครับ ราคากระถางละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมสั่งสิบกระถางแถมให้หนึ่งกระถางนะครับ โปรโมชั่นเด็ดๆเลยนะครับผมขอบอกว่าไม้แต่ละต้นคลิปนี้นะครับหายากไม้เก่าสายพันธุ์ดั้งเดิมนะผมรีบได้รีบเลยนะครับ ได้มาหลายกระถางแบบไม่ซ้ำกันเลยนะผม กระถางที่หนึ่งนะครับผมนี่ครับกระถางนี้มีชื่อว่า โชคอุดมทรัพย์นะครับผมสวยงามมากกัดสีได้สวยมากนะครับผมนี่ครับยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะครับผมมาในไซส์กระถางหกนิ้วนะครับผมนี่ครับโชคอุดมทรัพย์นะครับผมกัดสีแดงสวยงามมากนะครับผมโชคอุดมทรัพย์กัดสีแบบนี้ค่อนข้างหายากนะครับผมนี่ครับกัดสีสวยๆแดงๆแป๊ดๆแบบนี้เลยนะครับผมโชคอุดมทรัพย์นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมใบยาวสวยมากนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่ากรมเจ้าท่านะครับผมนี่ครับจากโคนถึงปลายยอดนะครับผมใบไม่มีหล่นเลยนะครับผมต้นใหญ่มากนะครับผมสามารถเอาไปเปลี่ยนใส่กระถางไซส์ แปดนิ้วหรือสิบเอ็ดนิ้วได้เลยนะครับผมนี่ครับใบยาวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมมีชื่อว่ากรมเจ้าท่านะครับผมในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมกรมเจ้าท่านะครับสวยมากใหญ่มากอลังการมากนะครับผม อ่ะได้ลูกไม้มาหนึ่งต้นครับผมลูกไม้ต้นนี้ ใบยาวนะครับผมใบมีสะโพกนะครับผมใบยาวกัดสีสวยมากกัดสีเหลืองละมุนยอดเดินดีแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับลูกไม้นะครับผมความสูงของลูกไม้ต้นนี้ก็อยู่ที่ประมาณสี่สิบเซนติเมตรได้เลยนะครับผมนี่ครับลูกไม้ใบยาวนะครับผมได้มาหนึ่งกระถางนะครับผมให้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมเดี๋ยวลูกไม้แบบนี้หายากนะครับผมแล้วก็ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าเอกชัยเหลาทองนะครับผมตับเรือนะครับผมหรือว่าเรือเอกชัยเหลาทองนะครับผมใบสะโพกใหญ่นะครับผมใบยาวนะครับผมปลายใบบิดเกลียวนะครับผมกัดสีได้สวยมากยอดเดินดีมากนะครับผมนี่ครับฟอร์มสวยๆเลยนะครับมาในไซส์กระถางหกนิ้วนะครับผมในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมสิบกระถางแถมให้หนึ่งกระถางนะครับผมนี่ครับไม้แบบนี้หายากนะครับผมรับประกันเลยว่าหายากอย่างแน่นอนนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมไม้ที่หลายๆท่านตามหาไม้ที่หลายๆท่านถามหานะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าแดงสุริยานะครับผมนี่ครับสวยงามมากสวยๆเลยนะครับผมกัดสีแดงแบบว่าสวยๆเลยต้นใหญ่ปาล์มขายอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมที่เคยขายมานะครับนี่ครับผมแดงสุริยามาในไซส์กระถางหกนิ้วนะครับผมในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมแดงสุริยานะครับผมแดงสมชื่อเลยนะครับผมนี่ครับกัดสีแดงแบบว่าสวยๆเลยนะครับผมนี่ครับใบไม่มีหล่นเลยนะครับผมแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมเป็นไม้เก่านะครับผมเป็นไม้เก่าที่น่าเก็บสะสมนะครับต้นนี้มีชื่อว่าท่าแพรนะผมรับประกันว่าเก่าอย่างแน่นอนนะครับผมสายพันธุ์ดั้งเดิมนะครับในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมนี่ครับท่าแพรนะครับผมจากโคนถึงปลายยอดนะครับผมใบก็ไม่มีหล่นเลยนะครับผมแข็งแรงสมบูรณ์อย่างแน่นอนนะครับผมนี่ครับท่าแพรนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทไซส์ใหญ่แล้วนะครับผมนี่ครับเอาไปเปลี่ยนแต่กระถางไซส์แปดนิ้วได้เลยนะครับผมท่าแพรนะครับ นี่ครับต่อไปครับผมไม้ที่หลายๆท่านไม่ทันนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเสือทะยานชนนะครับผมเรือเสือทะยานชนนะครับสวยงามมากนะผมได้มาแบบว่าฟอร์มสวยๆเลยนะครับผมนี่ครับเสือทะยานชนนะครับผมสวยงามมากแล้วก็ น่าเก็บสะสมนะครับผมปลายใบบิดเกลียวด้วยนะผมบิดเกลียวได้สวยมากนะครับผมนี่ครับเสือทะยานชนนะครับผมสวยๆเลยนะครับ อ๋อวันนี้ วันนี้ได้โรสกุหลาบมาหนึ่งต้นนะครับผมโรสกุหลาบต้นนี้นะครับผมความสูงอยู่ที่ประมาณสี่สิบเซนติเมตรนะครับผมพิเศษเลยก็คือว่า ข้างบนนี้แตกยอดออกมาเป็นสามยอดนะครับผมเป็นลักษณะทรงพุ่มแบบนี้เลยนะครับผมโรสกุหลาบนะครับผมปกติโรสกุหลาบราคาจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ ถึงสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับผมวันนี้ปั๊มได้ไซส์กระถาง หกนิ้วมานะครับผมแล้วก็หลายช่อแบบนี้เลยนะครับผมปาล์มให้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมนี่ครับสวยงามมากนี่ครับ ช่อแบบว่าสวยๆเลยนะครับผมต้นเดียวแต่แตกยอดออกเป็นสามกิ่งนะครับผมนี่ครับสวยงามมากนะผมโรสกุหลาบนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าพระยาพุทธชงนะครับผมต้นนี้สามารถอยู่แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับมีชื่อว่าพญาพุทธชงนะผมใบยาวปลายใบบิดเกลียวสวยงามมากนะผมต้นใหญ่ต้นแม่พันธุ์ปาล์มเห็นมาแล้วนะครับผมสวยๆเลยสวยแบบอลังการเลยนะผมตั้งอยู่กลางแดดเลยนะครับนี่ครับยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะผมมีชื่อว่าพระยาพุทธชงนะครับผมสวย สวยๆเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้ครับผมเป็นไม้เก่าที่หายากเช่นเดียวกันนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสมฤดีนะครับผมสมฤดีนะครับผมปกติราคาของสมฤดีจะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมที่ปาล์มเคยขายมานะครับปาล์มได้ไซส์กระถางหกนิ้วมาปาล์มให้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับผม
มีสองกระถางค่ะ
สมฤดีกระถางที่หนึ่งนะครับผมนี่ครับต้นนี้เป็นต้นที่หนึ่งนะครับผม ต่อไปครับผมสมฤดีต้นที่สองครับผมต้นนี้จะเป็นลักษณะทรงพุ่มแตกยอดออกมาหลายยอดนะครับผมนี่ครับสมฤดีต้นที่สองนะครับผมสวยมากกัดสีสวยมากนะครับผมกัดสีแบบว่า งามๆเลยนะครับผมนี่ครับสมฤดีต้นที่สองนะครับผมสวยๆเลยนะครับ อืม ต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าน้ำตกเอราวัณนะครับผมนี่ครับน้ำตกเอราวัณนะผมความสูงของต้นนี้นี่ เกือบห้าสิบเซนติเมตรได้เลยนะครับผมเพราะว่า สวยมากสูงมากนะครับผมนี่ครับ น้ำตกเอราวัณนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมปกติรอบที่แล้วปาล์มขายไปสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมแต่วันนี้ได้ไซส์กระถางหกนิ้วมานะครับผมปาล์มให้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรมาได้เลยนะผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสิบกระถางแถมให้หนึ่งกระถางนะครับผมในราคากระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเพชรพันนารายณ์นะครับผมไม้ที่ขายดีตลอดกาลนะครับผมเอามากี่ต้นกี่ต้นก็ไม่เคยพอคุณลูกค้าเลยนะครับผมมีชื่อว่า เพชรพันนารายณ์นะครับผมใบยาวสวยงามมากนะครับผมต้นใหญ่นี่คือว่าอลังการเลยนะครับผมนี่ครับคุณลูกค้าที่ไม่ทันคลิปก่อนๆนะครับผมรอบนี้ก็ได้จัดมาให้อีกแล้วนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับผมนี่ครับเพชรพันนารายณ์นะครับผมในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ใบยาวอีกหนึ่งต้นนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพระรามเก้านะครับผมนี่ครับพระรามเก้านะครับผมขนาดของต้นนี้เทียบเท่ากับไซส์กระถางแปดนิ้วแล้วนะผมแต่ปาล์มไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้นะผมนี่ครับเอาไปเปลี่ยนใส่กระถางแปดนิ้วกันได้เลยนะผมมีชื่อว่าพระรามเก้านะผมต้นใหญ่มากนะครับผมราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับกัดสีสวยมากนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยนะครับผมพระรามเก้านะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่า สายบุรีนะครับผมไม้เก่าที่หายากและน่าเก็บสะสมนะครับผมมีชื่อว่าสายบุรีนะครับผมกัดสีสวยมากนะครับผมต้นนี้นะครับผมยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะครับผมรีบได้รีบเลยนะผมเพราะว่าสายบุรีตอนนี้ค่อนข้างหายากแล้วนะครับผมมีจำนวนน้อยแล้วนะครับผม นี่ครับสายบุรีนะครับผมสวยๆเลยหายากอย่างแน่นอนนะครับผม ต้นต่อไปครับผมนี่ครับคลิปที่แล้วคุณลูกค้าท่านไหนที่ไม่ทันนะผมต้นนี้มีชื่อว่านครหลวงนะครับผมนี่ครับนครหลวงต้นนี้ความสูงจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบเซนนิดๆนะครับผมนี่ครับ นครหลวงนะผมรอบที่แล้วได้มาต้นประมาณนี้นะผมขายไปหนึ่งร้อยห้าสิบเช่นเดียวกันนะครับผมแต่รอบนี้ได้มา สูงกว่าต้นที่แล้วนะครับผมก็ให้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมคุ้มๆเลยนะครับนี่ครับรีบได้รีบเลยนะครับผมได้มาเพียงหนึ่งต้นนะครับผมนี่ครับนครหลวงนะครับผมกัดสีสวยมากนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ต้นต่อไปนครหลวงไปแล้วมาต่อกันด้วยที่พระนครนะครับผมนี่ครับพระนครนะครับผมสวยงามมากไม้เก่าหายากอย่างแน่นอนนะครับผมมีชื่อว่าพระนครนะครับผมนี่ครับยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะครับผมนี่ สวยๆเลยนะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าสยามนะครับผมสยามกัดสีแบบนี้ค่อนข้างหายากนะครับผมนี่ครับ ไซส์กระถางหกนิ้วนะครับผมแต่ว่าสีนี่กัดแล้วเรียบร้อยนะครับผมสวยๆเลยนะครับ สยามได้มาสองกระถางนะครับผมต้นนี้เป็นต้นที่หนึ่งนะครับผมยอดเดินดีอย่างแน่นอนกัดสีสวยงามมากรับประกันความงามนะครับผมนี่ครับสยามต้นที่หนึ่งนะครับผมสวยๆเลยนะครับ ต่อไปครับ สยามต้นที่สองนะครับผมต้นนี้ยอดเดินดีมากนะครับผมนี่ครับไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับผมแตกยอดแตกช่อใหม่อย่างแน่นอนนะครับผมนี่ครับ สยามต้นที่สองนะครับผมกัดสีสวยมากนะครับผมสวยๆเลยนะครับสยามต้นที่สองนะครับ ต้นต่อไปครับผมโอ้โหต้นนี้กัดสีดีมากนะครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าบางกอกนะครับผมกัดสีกัดลายได้สวยมากนะครับผมนี่ครับกัดลายแบบนี้เลยลายสวยมากนะครับผมนี่ครับมีชื่อว่าบางกอกนะครับผมหนึ่งต้นแตกยอดเป็นสองกิ่งนะครับผมนี่ครับยอด สองยอดแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับมีชื่อว่าบางกอกนะผมกัดลายกระหนกสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม บางกอกนะครับผมกัดสีสวยมากฟอร์มสวยมากนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพระยาฤทธิลงไม้เก่าหายากอย่างแน่นอนนะครับผมไม้จำเพาะสวนนะครับน้อยสวนที่จะมีนะครับผมนี่ครับ นี่ครับพญาฤทธิลงนะครับผมรีบเก็บสะสมกันได้เลยนะครับผมสวยงามมากหายากมากนะครับผมต้นนี้ก็ จากโคนถึงปลายยอดใบก็ไม่มีหล่นไม่มีร่วงเลยนะครับผมสวยงามมากนะครับผมพระยาฤทธิลงนะครับผมสวยๆเลยนะครับ นี่ครับต้นนี้ครับผมมีชื่อว่ายอดทองนะครับผมคลิปที่แล้วคุณลูกค้าที่ไม่ทันยอดทองนะครับผมวันนี้ก็ได้จัดมาให้อีกหนึ่งต้นนะครับผมได้มาเพียงหนึ่งต้นเท่านั้นนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับผมมีชื่อว่ายอดทองนะครับผมนี่ครับกัดสีได้สวยงามมากแล้วก็จะกัดสีได้อีกนะครับผมกัดสีเป็นสีเหลืองทองเลยนะครับผมมีชื่อว่ายอดทองนะครับไม้เก่าหายากนะครับ ต้นต่อไปครับผมนี่ครับไม้ที่หลายๆท่านไม่ทันนะผมวันนี้ปาล์มได้จัดมาให้อีกแล้วนะครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่ามะลิกานะครับผมไม้เก่าน่าเก็บสะสมนะครับมีชื่อว่ามะลิกานะครับผมสวยๆเลยนะครับผมจากโคนถึงปลายยอดใบก็ไม่มีหล่นเลยต้นนี้คือว่าฟอร์มสวยมากฟอร์มดีมากนะครับผมมีชื่อว่ามะลิกานะครับผมสวยๆเลย ต้นต่อไปครับผมนี่ครับไม้ที่ขายดีตลอดกาลนะครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าชมพูพันทิพย์นะครับผมสวยงามมากกัดสีได้สวยมากกัดสีชมพูเข้มเลยนะครับผม นี่ครับสมชื่อเลยนะผมสมชื่อกับว่าชมพูพันทิพย์เลยนะครับสวยๆเลย นะครับสวยงามมากนะครับผมยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าขุนเหล็กนะครับผมไม้เก่านะครับผมนี่ครับจัดมาให้แล้วนะครับผมปลายใบบิดเกลียวด้วยนะผมใบใหญ่ปลายใบบิดเกลียวนะครับผมนี่ครับมีชื่อว่าขุนเหล็กนะครับผมได้มาเพียงหนึ่งกระถางหนึ่งต้นนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าแดงสยามนะครับผมรอบที่แล้ว ได้มาหนึ่งต้นลูกค้าก็แย่งกันเลยนะครับผมมีลูกค้าสั่งนอกนอกรอบด้วยนะครับผมนี่ครับมีชื่อว่าแดงสยามนะครับผมนี่ครับสวยงามมากนะผมรีบได้รีบเลยนะผมต้นนี้ความสูงก็ประมาณสี่สิบเซนติเมตรได้เลยนะครับผมนี่ครับยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะครับผมสวยงามมากนะครับผมแดงสยามนะครับ ต้นต่อไปครับผมไม้เก่าอีกหนึ่งต้นครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสรัญญานะครับผมสรัญญานะครับผมนี่ครับกัดสีได้สวยมากกัดลายได้สวยมากนะครับผม น่าเก็บสะสมนะครับผมสรัญญานะครับผมได้มาหนึ่งต้นนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับผมสรัญญานะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่ามณีนาคราชนะครับผมต้นนี้ยอดเดินดีมากกัดสีได้ดีมากนะครับผมนี่ครับมณีนาคราชนะครับผมให้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางต้นใหญ่ปาล์มขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมใหญ่กว่านี้นิดเดียวนะครับ นี่ครับมาในไซส์กระถางหกนิ้วนะครับผมในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ต่อไปครับผมไม้ที่หลาย ๆ ท่านตามหาไม้ที่หลาย ๆ ท่านถามหานะครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่ายูโรป้านะครับผมหนึ่งต้นแตกกิ่งออกมาเป็นสองยอดนะครับผมสวยมากแข็งแรงมากนะผมเอาไปเปลี่ยนใส่กระถางแปดนิ้วได้เลยต้นนี้คือเทียบเท่ากับไซส์กระถางแปดนิ้วเลยนะผมแต่ปาล์มไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะครับ นี่ครับผมยูโรป้านะผมให้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่ากระบวยเงินนะครับผมนี่ครับกัดสี สวยงามมากนะผมกัดสีเหลืองโอ้โหสวยๆเลยนะครับผมมีชื่อว่ากระบวยเงินนะครับผมนี่ครับสวยงามมากมีเพียงหนึ่งต้นนะครับผมกระบวยเงินนะครับ กระบวยเงินไปแล้วมาต่อกันด้วยที่กระบวยเพชรนะผมกระบวยเพชรคือว่าต้นใหญ่พุ่มใหญ่มากนะผมรอบนี้ได้มาคือแบบต้นใหญ่เลยนะครับผมนี่ครับกระบวยเพชรนะผมเทียบเท่ากับไซส์กระถางแปดนิ้วเลยได้เลยนะครับผมแต่ ต้นนี้อยู่ในกระถางหกนิ้วนะครับผมนี่ครับกระบวยเพชรนะครับผมในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับผมสิบต้นแถมให้หนึ่งต้นนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าคงกระพันนะครับผมนี่ครับกัดลายได้สวยมากใบใหญ่มากนะครับผมใบใหญ่กว่าหน้าปาล์มอีกนะครับนี่ครับผมมีชื่อว่าคงกระพันนะครับผมสวยๆเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่ายักษ์กาไวนะผมคุณลูกค้าที่ไม่ทันยักษ์กาไวรอบก่อนๆนะครับผมรอบนี้ปาล์มได้จัดมาให้แล้วนะครับผมมีชื่อว่ายักษ์กาไวนะครับผมกัดสีกัดลายกัดจุดได้สวยงามมากนะครับผมรับประกันความงามรับประกันความหายากนะครับผมนี่ครับยักษ์กาไวนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมนี่ครับไม้ที่ขายดีมากไม้ที่คุณลูกค้านิยมมากนะผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าจันทิรานะครับผมนี่ครับจันทิราเป็นไม้กัดสีเหลืองทองเหลืองทองแบบละมุนเลยสวยงามมากนะครับผมนี่ครับจันทิรานะครับผมสวยๆเลยรีบได้รีบเลยนะครับผมสวยงามมากนะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าปาล์มจะถ่ายต้นใหญ่มาให้ดูนะครับผมเดี๋ยวจะเอาต้นใหญ่มานะครับผมสำหรับจันทิรานะครับ แต่วันนี้ให้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสีสง่านะครับผมต้นนี้มีแตกกิ่งออกมาเป็นสองกิ่งเลยนะครับผมยอดเดินดีอย่างแน่นอนต้นสวยฟอร์มสวยนะครับจะกัดสีออกไปทางสีชมพูนะครับผมสวยงามมากนะครับผมนี่ครับยอดเดินดีแบบนี้เลยนะครับผมมีชื่อว่าสีสง่านะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าไอยเรศนะครับผมนี่ครับไม้สะโพกใหญ่ ปลายใบบิดเกลียวแล้วก็บิดเกลียวได้สวยงามมากนะครับผมนี่ครับมีชื่อว่า <coughs> ไอยเรศนะผมความสูงก็ประมาณสี่สิบห้าเซนติเมตรได้เลยนะครับผมสวยมากแข็งแรงสมบูรณ์นะครับผมรับประกันต้นไม้ให้ทุกต้นนะครับถ้าเสียหายทุกกรณีทางเรารับเคลมให้นะผมสำหรับ ทางร้านเรารับเคลมให้ตลอดอยู่แล้วนะครับผมถ้าเสียหายนะครับ นี่ครับไอยเรศนะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าจังหวัดสระแก้วนะครับผมตับจังหวัดที่ขายดีมากนะครับผมคุณลูกค้านิยมนะครับผมน่าเก็บสะสมนะครับมีชื่อว่าจังหวัดสระแก้วนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าเนื้อทองนะผมไม้ที่หายากมากนะผมนานๆจะได้มาทีนึงนะผมมีชื่อว่าเนื้อทองนะผมรับประกันเลยว่าต้นนี้ลูกค้าต้องแย่งกันอย่างแน่นอนนะผมแต่ปาล์มได้มาเพียงหนึ่งต้นนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับผมเนื้อทองนะครับ สวยงามมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่านำโชคนะผมรอบ คลิปเมื่อวานปาล์มได้นำโชคต้นใหญ่มาในมาไซส์กระถางแปดนิ้วนะครับขายในราคาสองร้อยสามสิบบาทคุณลูกค้าก็แย่งกันเลยนะครับผม วันนี้ได้ต้นไซส์หกนิ้วมานะครับผมนี่ครับ หนึ่งช่อนะครับผมแต่ก็กัดสีได้สวยมากนะครับผมหนึ่งช่อมาในไซส์กระถางหกนิ้วนะครับผมให้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทคุณลูกค้าที่ไม่ทันต้นใหญ่เมื่อวานสามารถ เอฟ ต้นเล็กต้นนี้ได้นะครับผมนี่ครับสวยเหมือนกันเลยนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าตะเภาทองนะครับผมตะเภาทองต้นนี้คือว่าจากโคนถึงปลายยอดนะครับผมใบไม่มีหล่นเลยนะครับผมแข็งแรงสมบูรณ์อย่างแน่นอนนะครับผมยอดเดินดีนะครับเนี่ยดูยอดนะครับผม ดูยอดดูสีนะครับไม้กัดสีเหลืองเขียวนะผมจะกัดสีเหลืองละมุนเลยนะครับผมมีชื่อว่า ตะเภาทองนะครับผมสวยงามมากนะครับต้นใหญ่ด้วยนะครับผม ต้นต่อไปครับผมไม้ที่หลายๆท่านไม่ทันนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเพลินจิตนะครับผมเป็นไม้เก่าที่น่าเก็บสะสมนะครับผมจุดเด่นของเขาก็คือว่าลายสวยมากนะครับผมนี่ครับดูลายของเขานะครับผมมีชื่อว่าเพลินจิตนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยมีเพียงหนึ่งต้นนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าเรือจักรีนฤเบศรนะผมรอบที่แล้วมีลูกค้า รับไปหนึ่งท่านนะผมเขาบอกว่าพอลูกค้าได้รับของแล้วลูกค้าบอกว่าสวยงามมากนะผมถึงมือคุณลูกค้าแบบว่าสวยๆสมบูรณ์เลยนะผมนี่ครับจักรีนฤเบศรนะครับผมยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะครับ สวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมนี่ครับจักรีนฤเบศรนะครับผมสวยๆเลย ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า พญาเพชรนะครับผมนี่ครับพญาเพชร คลิปเมื่อวานนะผมปาล์มก็ขายต้นใหญ่ไปนะผมไม่พอคุณลูกค้าเช่นเดียวกันนะครับแต่วันนี้ปาล์มได้ไซส์กระถางหกนิ้วมานะครับผมปาล์มให้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะผมจัดส่งฟรีนะผมคุณลูกค้าที่ไม่ทันพญาเพชรต้นเมื่อวานนะผมวันนี้ปาล์มได้เอาต้นเล็กมาให้นะผมนี่ครับรีบได้รีบเลยนะผมพญาเพชรนะครับ ตับจังหวัดอีกหนึ่งต้นครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าจังหวัดนครนายกนะครับผมเป็นไม้ที่ขายดีมากคุณลูกค้าชอบนะผมลูกค้าหลายๆท่านอยากได้นะผมปาล์มก็ได้จัดมาให้อีกหนึ่งต้นนะผมมีชื่อว่าจังหวัดนครนายกนะครับผมสวยๆเลยนะครับ ต้นนี้ครับผมเป็นไม้ที่ห่างหายไปนานเลยนะครับผมรอบนี้ปาล์มได้จัดมาให้แล้วนะผมสำหรับท่าม่วงนะผมมีชื่อว่า ท่าม่วงนะครับผมสวยๆเลยนะผมแล้วก็ค่อนข้างจะหายากแล้วนะผมสำหรับท่าม่วงนะครับผมรีบได้รีบเลยนะผมจะกัดสีออกเป็นสีม่วงเข้มแบบว่าสวยงามมากนะครับนี่ครับผมท่าม่วงนะครับผม หมดยัง ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าปากน้ำโพนะครับผมปากน้ำโพเป็นไม้เก่าที่กัดสีสวยแล้วก็หายากนะครับผมนี่ครับปากน้ำโพนะครับผมน่าเก็บสะสมนะครับปาล์มเคยขายต้นใหญ่ไปที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับผมแต่ต้นนี้อยู่ในไซส์กระถางหกนิ้วนะครับผมปาล์มให้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับปากน้ำโพนะครับผม จังหวัดอีกหนึ่งต้นนะครับผม ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม สวยงามมากนะครับผมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมรีบได้รีบเลยนะผมไม้ที่ขายดีมากนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่านับอนันต์นะครับผมนับอนันต์รอบนี้ได้มาต้นใหญ่เลยนะครับผมนี่ครับยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะครับผมมีชื่อว่านับอนันต์นะครับผมสวยงามมากชื่อดีมากนะครับผมน่าเก็บสะสมนะครับ ต่อไปจะขึ้นเป็นไม้ ที่ราคา ฮะ อ่ะ ตอนแรกว่าจะขาย หนึ่งร้อยแปดสิบบาทแต่วันนี้ปาล์มก็ให้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับผม
คลิปนี้คลิปเดียวนะ พิเศษให้คลิปเดียวค่ะ
ครับผมต้นนี้มีชื่อว่ารุ่งอรุณนะผมปกติรุ่งอรุณจะราคาค่อนข้างสูงอยู่นะครับผมแต่วันนี้ปาล์มให้ในราคาโปรโมชั่นนะผมสำหรับ รุ่งอรุณนะครับผมนี่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสิบกระถางแถมให้หนึ่งกระถางนะครับผมรุ่งอรุณนะครับ
โปรโมชั่นนะคะ แค่คลิปนี้คลิปเดียวนะ
คลิปนี้คลิปเดียวนะครับผมต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าตราตรึงจิตนะครับผมตราตรึงจิตราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ
ไม้ยังราคาสูงอยู่แต่เราให้โปรโมชั่นเฉยๆค่ะ แค่คลิปเดียวเท่านั้น
ครับผมแค่คลิปคลิปนี้คลิปเดียวนะครับผม นี่ครับตราตรึงจิตนะครับผมในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรีบได้รีบเลยนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าสิริพรรษาสิริพรรษาราคาที่ขาย คลิปที่แล้วนะผมขายไปในราคาสองร้อยบาทถึงสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
จริงจริงๆสิริพรรษาคือไม้ที่ยังราคาสูงอยู่ต้นเท่านี้ก็ประมาณสี่ถึงห้าร้อยแล้วค่ะ แต่นี้เราให้โปรโมชั่นจริงๆสำหรับคลิปนี้คลิปเดียวเท่านั้นค่ะ
นี่ครับสิริพรรษานะครับผมกัดสีชมพูได้สวยงามมากนะครับผมต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรีบได้รีบเลยนะครับผม ต้นต่อไปครับต้นนี้ครับผม โรจนะดารานะครับผมสวยงามมากกัดสีได้สวยมากนะครับผมต้นใหญ่ขายอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สวยๆเลยนะครับผมโรจนะดารานะครับผม
ปิดท้ายค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมนี่ครับไม้ไม้ที่ราคาสูงนะครับผมปาล์มให้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับต้นนี้มีชื่อว่าพระรามสองนะครับผมสวยๆเลยนะครับพระรามสองนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับคลิปวันนี้เป็นไม้เก่าหายากน่าเก็บสะสมนะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางสั่งสิบกระถางแถมให้หนึ่งกระถางนะครับผมโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมอ่ะย้ำเบอร์โทรให้อีกรอบครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผมโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยครับผมสวัสดีครับ